มันดึงยังไงว่างง อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรกระโปรงเหรอ ทำไมกระโปรงเอวมันเป็นอย่างนั้นน่ะ อันนี้ก็กระโปรงสั้น เออ สวยดีว่ะ กระโปรงสวยนะเนี่ย เอวใหญ่ดีด้วย เอามา เอาวางใหม่ สวัสดีค่ะ พี่อุ้มจากคลังผ้ามือสอง แวะมา รีวิวกระสอบงานปักค่ะ งานปัก ปักอย่างเงี้ย ต้องทำเป็น เพราะว่าบางทีมันมีหลุดบ้างนะคะ มันมีหลุดมีตำหนิบ้างนะคะ งานตัวนี้ต้องทำเป็น อันนี้เป็นงาน คราวที่แล้วนี่เคยมีล็อตหนึ่งมานะ แต่ว่ามันเป็นเสื้อหมดนะคะ อันนี้มันจะเป็นชุดเดรส ออกงานอย่างเงี้ย เออ สวยๆ กระโปรง ชุดเดรส กระโปรง ออกงาน กระโปรง ขอดูกระโปรงตัวนี้หน่อยสวยๆ ก็กระโปรง เนี่ย นะคะ งานเขาจะเป็นงานปักอย่างนี้ อ๋อ เอามือไล่ทำทีละจุดเลยเนาะ เออ สวยมากนะคะ แต่ทำไมมันเอวมันใหญ่ มันเป็นกระโปรงเอวต่ำเหรอ ไหนดูตัวนี้ดิ ดูตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ สวัสดีเจ้า ตามสบายค่ะ ดูกระโปรงตัวนี้นะคะ นี่ สวยงาม เป็นลักษณะงานปัก งานปักแฮนด์เมดมือ นี่ก็กระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงกับเดรสปนกัน ออกงานหน่อยนึงนะคะ สวยงามนะคะ สวยมากสวยน้อยปนๆกันไปนะคะ ต้องทำเป็น นะคะ สวยนะ ออกงานได้นะคะ เป็นออกงาน กระสอบราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวพี่อุ้มเขียนรายละเอียดให้ เดี๋ยวขอดูทุนแป๊บนึง แต่รู้ว่ามันไม่ได้แพงอ่ะ เออ นะคะ สวยงามเลย อ่ะ มา อันนี้อะไร ไม่รู้ น้องบอกไม่รู้ <laughs> ชุดเดรสแหละ เออ ชุดเดรสสวยๆนะ เออ ดูดิ เดรสงานปักนะคะ ปักเลื่อมอย่างเงี้ย แต่เวลาทำต้องระวังหน่อยนะคะ มีตำหนิบ้างนะคะ ซิปเซิร์ฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ ค่อยๆพี่การค่อยๆดึง ลูกค้าท่านไหนสนใจกระสอบรีวิว ทักพี่อุ้มมาได้นะคะ เป็นงานแฟนซีก็มีเนาะ มีขาดนะคะ ขาดมีนะ เอาไป adapt เอานะคะ โอ้โห อันนี้นี่ปักทั้งร่างนะคะ สวยงามออกงานได้เลย มาอย่างนี้ด้วยนะคะ เป็นกระโปรงหรือกางเกง กระโปรงใช่ไหม แล้วก็มีเลกกิ้งใส่ด้วย อะไรที่มันวิ้งวิ้งอย่างเงี้ย มันอยู่ในกระสอบนี้นะคะ เสื้อไม่มี เพราะเสื้อเขาแยกไหม เออ เสื้อเขาแยกเนาะ โอ้ นี่ดูพี่การถือสวยมาก โอ้โห อย่างแรงเลยอ่ะ เออ สวยมากค่ะ สวยมาก ทำราคาได้ดีมาก
น้ำหนักมากด้วย
หนักใช่ไหม เออ ทำราคาได้ดีมาก ไหนลองใส่หุ่นสิลูก ใส่หุ่น เจ้า
แบบนี้10ตัวขึ้นนี่ประมาณเท่าไหร่
เท่าไหร่นะคะ กี่ตัวนะคะ
ถ้า10ตัวขึ้นนะ
10ตัวขึ้นเหรอคะ เลือกที่ราวเหรอคะ
ตรงเนี้ยตรงเราพักไซส์100 ถึง 150
ไม่ใช่ไซส์100 ถึง 150 ราคาค่ะ
ราคาใช่ไหม
ค่ะ อันนั้นราคา
ของละราคา
กับด้าน การก็งง <laughs> นะ อย่างสวย จับต้องระวัง สวยมาก นะคะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ ใส่อย่างเงี้ย แล้วก็มีแขน อื้อหือ สวย
ใช่เหรอพี่
เออ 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 <laughs> แต่งใส่อย่างเงี้ย ย้อนแสง
แล้วมันเข้า
เนี่ยชุดอย่างเงี้ย ยังไม่รู้เลยลูก ยังไม่รู้ว่าได้กี่ตัวนะ เดี๋ยวพี่อุ้มแจ้งให้ทราบนะครับ
ที่ไม่มีแบบนี้ขายส่ง
สวยมาก อะไรนะคะ
ไม่มีแบบนั้นขายส่งมั่งเหรอคะ
มีสิคะ มียกกระสอบอะค่ะ
แบบไหนอ่ะ
ดูจากเพจมาบ้างหรือยังคะ
ยังนะคะ
ยังเนาะ
เพจอะไรอ่ะ
คลังผ้ามือสองค่ะ
เชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
ยกกระสอบที่เท่าไหร่อ่ะอย่างนั้นเขาเรียกรหัสอะไรอ่ะ
ชุดเดรสเด็กค่ะ ชุดเดรสเด็กทั้งก้อน
ตกกระสอบเท่าไหร่อ่ะ
11,000 ค่ะ 45 กิโล อันนี้อะไร อ๋อ มีตำหนินะคะ ดู ต้องเอาไป adapt ใช่ ต้องตัดขึ้น ถ้าตัดขึ้นมันก็โอเคอะ สวยมาก ข้างบนสวยมากนะคะ อ่ะ มา ต่อ ระวังพี่การค่อยๆดึงนะคะ ต้องค่อยๆดึง
อันนี้มันสาขาพยัคฆ์เหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่สาขาไป สาขา ใช่อะไรวะ เชียงใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ สาขาพายัพมันมีแต่ location พอดีพี่พยายามทำ location อยู่ มีกางเกงอย่างนี้ด้วยนะคะ ปัก ถ้าใครเอาไป adapt ได้นี่สวยเลยนะคะ ของหายากนะ งานหายากมาก กระโปรงนะคะ หลากหลายแบบ คือใส่ออกงานได้สวยเลยนะคะ ต้องมานั่งเช็คกันดูว่ามันจะได้ประมาณกี่ตัว มันจะแวรี่หน่อยนะ มันจะมีความ ผันผวนของจำนวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ความหนักนะคะ เนี่ย เดี๋ยวลูก มันจะคล้อง นะคะ คล้องไหม ระวังนะคะ โอ้ ชุดนี้สวย ชุดนี้เหมือนชุดพระนางอียิปต์
ค่ะที่ไหน
ไม่สนใจเหรอคะ ไม่ลองยกกระสอบเหรอคะ
กระสอบหนึ่งมันเท่าไหร่คะ
11,000
45 โลมันได้ประมาณกี่ตัว
45 200 200 250อะไรประมาณนี้ค่ะใช่ไหมเนาะเพราะวันนั้นเราตัดแบ่ง5โลมัน25ประมาณ250อะค่ะ
ก็จะมาประมาณแนวเนี้ยใช่ไหมคะ
เออ ที่ถือมานั่นน่าจะเป็นงานญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นจะเข้ามาสิ้นเดือนกระสอบละ18,000 บาทค่ะญี่ปุ่นเกาหลีนะคะเพราะว่าอันนั้นมันมีงานญี่ปุ่นอเมริกาปนกันค่ะปนกันอยู่ที่นั่น ค่ะ
โอเคค่ะขอบ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่อย่างสวยเลยนะคะ อย่างสวยเลยใครเอาไปเติมร้าน เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอดูราคาแป๊บนึงนะคะ อุ้ยอันนี้ธรรมดาแต่สวย นะคะออกแนวธรรมดาแต่สวยนะคะปักสวยเก๋ ขายได้ขายเป็นแบบธรรมดาธรรมดาอันนี้ออกงาน อันนี้ติดคอลูก งงพี่การงง พี่อุ้มมีอะไรมาเล่นอยู่เสมอ <laughs> พี่อุ้มประหลาดหญิงประหลาด นะคะถ้าใครชอบอ่ะใครชอบแนวนี้นะคะมีติดร้านไว้ทำราคาได้ขายไม่กี่ตัวก็ได้กำไรแล้วนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอดูทุนแป๊บนึงพี่แสงเดี๋ยวพี่แสงมาถือให้พี่อุ้มหน่อยเดี๋ยวพี่อุ้มไปดูทุนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะได้บอกน้องเขา
เปิดหรือเปล่าคะ
เปิดค่ะ
แล้วก็น่าจะ
เดี๋ยวให้พี่การถ่ายเป็นรายชิ้นให้นะคะเป็นรายชิ้นให้
แล้วไหม
เสื้อ อันนี้เสื้อตัวยาว
จ้า
เนี่ยดูดิหุยมันสวยอะ สำหรับคนที่ชอบงานประเภทนี้นะคะนี่อันนี้ก็สวย
อ้าวพี่แสง
ไปไหนก็ไม่รู้ช่างมัน เดี๋ยวค่อยเขียนบอกรายละเอียด งานอินเดียปนงานอินเดียงาน ฝีมือนะคะเป็นงานฝีมือถ้าเอาไปขายเป็นงานฝีมือได้นี่สุดยอดเลยนะคะก็ทำราคาได้ดีมากนะคะ มันก็สวยเลย โอ้มีสะบัดสะบัดให้ดูด้วยนะคะนี่ด้านหลัง <laughs> อันนี้ด้านหลังแล้วกัน ด้านหน้าด้านหลังมัน กี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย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 งามแตะงามว่า นะคะ ดูดีมากนะคะใส่ออกงานได้ อันนี้อะไรเกาะอกเหรอ นี่ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ใส่เดินตลาดได้นะ <laughs> วิ้งวิ้งนะไม่ ดูมันทำ เห็นไหมคะ อ๋อใช่ เมื่อกี้บอกน้องไปแล้วสอบละ 6,000 โอเค อันนี้มีตำหนินะคะ ตำหนิอันนี้หลุดเนี่ย ต้องแก้เขานิดนึงนะคะ เราต้องทำได้อะ นะคะ มันหลุด แต่สวยนะ ตัวนั้นสวย ตัวนั้นไม่ได้เจาะดู โอ้ ดูตัวนี้พี่การ ทั้งร่างนะคะ ทั้งร่างสวยงามมาก
มุกหมดเลยนะคะ
เป็นมุกหมดเลย น้องบอกเป็นมุกหมดเลย นี่เลยนะคะ ออกงานราตรีสโมสร อุตส่าห์จะเรียกพี่แสงมาใส่เป็นหุ่น
ได้ครับ
<laughs> รีบได้ครับ พี่แสงจัดกระสอบให้พี่อุ้มหรือยัง
สายใหม่
จัดที่จะเข้ามา
อ๋อ ก็พอได้อยู่บ้างนะ
มีที่แล้วใช่ไหม โอเค ไซส์ไม่เล็กนะคะ เอาใจคนไซส์ใหญ่เลยนะคะ ไซส์อวบๆเลยนะคะ ประมาณไซส์พี่อุ้มเป็นต้นไปนะคะ สวยงามเลย ต่อจากนี้เป็นต้นไปน้องๆจะเห็นพี่อุ้มใส่ชุดประมาณนี้ ต้อนรับลูกค้าดีไหม <laughs> โอ้ย ระวังระวังระวังเนี่ย มันต้องระวังนะคะ แม่ขวัญมาเลย จัดสักชุดหนึ่ง <laughs> สวยๆเลยนะคะ อุ้ยระวังลูก มันป้ายมาตรงนี้ ชายกระโปรงนะคะ ชายกระโปรง งานมือนะคะ เนี่ยต้องบอกว่างานมือนะ มันเครื่องมันทำไม่ได้นะ มันเป็นงานปักมือนะคะ เนี่ย สวยอะ โอ้โห นี่เพชรนี่หว่า
ก็จริงแน่ๆนะ
แม่ <laughs> ถ้าเพชรจริง ถ้าเพชรจริงนี่สุดยอดเลย อันนี้กระโปรงนะคะ อ๋อ อันนี้ที่ใส่เอว พี่การลองใส่เอวพี่การอะ อย่างเงี้ย จริงๆเนาะ ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ใส่อันนี้เนาะ อู้ งามพี่ลี่ อันนี้ก็ทั้งร่างนะคะ เหมือนตัวสีเขียวเลย อุ้ยอันนี้ลายสวย นี่ค่ะ นี่ค่ะ บัตตาเตอร์ดูมันทำให้กับเรา ดูมันทำกับเราสิ นะคะ เราจะทำยังไงแก้ไขมันได้เนี่ย ก็ตัดให้มันสั้นขึ้นเนาะ ตัดให้มันสั้น
เอาไปเสื้อ
ตัดมันก็จะกลายเป็นเสื้อมันไม่ใช่เดรสละ
โจ้
อุ้ยชุดนี้สวย
สวยมากเลย เสื้อหนักมาก
เสื้อหนักมากใช่ไหม สวยมากนะคะ อันนี้งานอะไรเนี่ย งานเครื่องเหรอ งานเครื่องหรืองานมือ โอ้โห ปักถี่ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ใส่ไปพอเกียร์ไนท์เล่นบอลพี่ขวัญ <laughs> ไอ้กระโปรงเล็กๆนะคะ เนี่ย งานพี่ลี่ โอ้ นี่กระโปรงสวยนะ เนี่ย ชอบอะ ชอบกระโปรงเขา อันนี้แบรนด์นะคะ นี่แบรนด์ ดูชุดนี้
หนูมีสองชุดนะ
อย่างสวย หลายชุดใช่ไหม 2-3 ชุดเนาะ
นี่นะใช่ไหม
มีหลายชุดเหรอ
ใช่
คนละแบบ คนละแบบ
คนละแบบ
สีเดียวกัน นี่เสื้อนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ สำหรับลูกค้าที่ อยากเจาะตลาดนะคะ อยากเจาะตลาด ประเภทนี้ มันเป็นชุดที่ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นคุณ สูงวัยนิดนึงก็จะใส่ออกงานนะคะ ใส่ออกงานที่แบบว่า gala dinner อะไรอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ก็เป็นสาวสักนิดนึงนะคะ วิ้งทั้งร่างนะคะ วิ้งทั้งร่าง นี่ก็สวย โอ้ มันสวยอะ มันสวย เราต้องหาโอกาสใส่นะคะ ไหนใครจะขึ้นบ้านใหม่บ้าง ใครจะขึ้นบ้านใหม่ ใครจะแต่งงานเชิญพี่อุ้มนะคะ <laughs> พี่อุ้มอยากใส่ชุดอย่างนี้ อู้ อันนี้สวย สวยมาก สวยมาก
แต่งงานบ้านเขาแล้วดูดิแขนมันสวยมากเลยอ่ะ
บอกไงสวย นะคะ สวยงามนะคะ เป็นงานมืออะ เป็นงานที่ อันนี้ก็ใส่ธรรมดาได้นะ งานกลางคืนได้นะคะ อันนี้กระโปรง สวยงาม อันนี้ออกแนวอินเดียถ้าอย่างเงี้ยจะออกแนวอินเดียนะ สวยชอบ เป็นคนชอบอะเป็นคนชอบแบบเนี้ยแต่รูปร่างมันไม่ให้ใส่ อันนี้ชุดนอนเซ็กซี่ได้นะเนี่ยเอาไปขายแบบเซ็กซี่อู้ยชอบ โอ้ เอวกระโปรงเสียตัวนี้เอวกระโปรงเสียเนี่ย เสียดายเนาะเอาไปแก้เอวกระโปรงซะนะคะ เอาไปเข้าก็สวยละ สติ๊กเกอร์ออก ว้ายติด ข้างล่าง ใช่แม่ขวัญสีเขียวงามขนาดเลยงานเป็นดีมากอ่ะนี่ดูตัวนี้ตัวนี้นี่ ปัก อันนี้สุดฤทธิ์เนี่ยดู
ทั้งเพชรทั้งทองก็ไม่ใช่ ทั้งมุก
ลูกปัดเอยมุกเอยโอ้เอาเหี่ยกู้ยาง อันนี้ใส่ธรรมดาธรรมดาได้นะคะ นี่ก็ใส่ธรรมดาได้ โอ้ยตายละกล้องฉันปรับแสงลำบากเลยอ่ะมันสะท้อนมากเลยอ่ะ นี่โอ้ยตัวนี้งามเจ้า อันนี้ก็สวยเอาใจคนตัวโตนะเนี่ย ไหนใครมีลูกค้าตัวโตชอบงานแบบนี้บ้างนะคะสวยนะ สวัสดีเจ้า
ซื้อแล้วใส่มาได้
เจ้าได้เลยค่ะเลือกตัวใหม่เลยเจ้า
ก็เลยว่าโอ้จัดหมอแล้วก็
เจ้า
ใส่มาได้
เจ้าได้เลยค่ะ
แล้วแฟนใส่โอ้มาได้เหมือนกันนะ
<laughs> เลือกเลยค่ะวางตรงนู้นแล้วก็เข้าไปเลือกใหม่เลยเจ้า
เจ้าบ่าว
เจ้าได้เลยค่ะ หมดแล้วค่ะเดี๋ยวให้พี่การนับให้นะคะแล้วก็ถ่ายเป็นตัวให้นะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมนะสวัสดีค่ะ